สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับ แบงค์ธนบัตร ธนบัตรที่ระลึกนะครับ ในวันนี้ผมมี นะครับแบงค์ ห้าร้อย บาทแบบที่สิบเอ็ดนะที่เคยติดค้างกันเอาไว้นะครับแต่ยัง หาธนบัตรของจริงนะครับมา รีวิวหรือมาพูดคุยกัน ไม่ได้นะครับจึงขอ อาศัยภาพธนบัตรนะครับของเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับในการบรรยายเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ และเดี๋ยวคราวหน้าพอได้มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ธนบัตรห้าร้อยบาทแบบที่สิบเอ็ดนั้นนะครับยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับด้วยลวดลายต่างๆนะครับและด้านหลังของธนบัตรนั้นจะมี เรียกว่าสถาปัตยกรรมหรือ วัดวาอารามนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับปรากฏอยู่ด้าน หลังธนบัตรนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าธนบัตรห้าร้อยบาทแบบที่สิบเอ็ดนะครับ มีขนาดทั้งหมด แปด จุดสองห้า เซนติเมตรนะครับคูณสิบหก เซนติเมตรด้วยกันนะครับ วันประกาศ วันประกาศ ออกใช้งานนะครับลงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับวันออกใช้งาน สิบแปดกรกฎาคม นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สิบแปดเช่นเดียวกันนะครับสิบแปดกรกฎาคม นะครับเรามาดูด้านหน้าของธนบัตร เรามาดูด้านหน้ากับด้านหลังคร่าวๆนะครับด้านหน้านะครับ ภาพประธานด้านหน้าจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับทรงเครื่องแบบบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์คุย ภาพประธานด้านหลังนะครับจะเป็นรูปพระปรางนะครับสามยอดตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นะครับ เอาล่ะมาดูรายละเอียดภายในกันดีกว่า นะครับด้านหน้าของธนบัตรนะครับด้านหน้าของธนบัตร เบื้องขวาอยู่ตรงกลางนะครับแน่นอนที่ผมพูดไปแล้วนะครับคือเป็นรูปพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับทรงเครื่องแบบบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์พิมพ์ด้วยสีม่วงนะครับพระพักตร์อยู่บนพื้นสีชมพูอ่อนนะครับ บนพื้นสีชมพูอ่อน นะด้านซ้ายประกอบด้วยลายไทยและลายเส้นลายเส้นสีเขียวและสีแดงนะครับลายไทยและลายเส้นสีเขียวและสีแดง ด้านขวาประกอบด้วยลายไทยและลายเส้นสีน้ำเงินนะครับสลับแดงตรงนี้ นะครับ ขวามุมบนสุดนะครับมีเลขราคานะครับอย่าง มุมมุมบนสุดนะครับเลขห้าร้อยบาทนะครับเป็นการระบุชนิดราคาของธนบัตรธนบัตรใบนี้นะครับเป็นเลขไทยด้านล่างเป็นเลขอาราบิกนะครับห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเบื้องซ้ายนะครับมุมบน นะครับเป็นรูปพระครุฑพานี่นะครับเป็นครุฑเป็นรูปพระครุฑพาสีม่วงนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับแสดง แสดงอำนาจนะครับ ซึ่งในสัญลักษณ์ของราชการด้วยนะครับที่ประทับตาครุฑนะเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับ อย่างมาก ถัดเข้ามานะครับมีหมวดอักษรนะครับนี่เป็นหมวดอักษรอันนี้เป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับที่อ้างอิงข้อมูลและภาพมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ใต้รูปพระครุฑพานะครับบริเวณตรงนี้ที่เห็นว่างๆนี้นี่คือลายน้ำนะ อันนี้คือลายน้ำนะครับ เป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับอยู่ภายใต้ นะครับ พื้นสีชมพูอ่อนนะครับล้อมรอบบนด้วยลายน้ำลายประดิษฐ์โทษทีสีม่วงสลับแดงนี่อันนี้ลายประดิษฐ์ นะครับลายประดิษฐ์ นะครับ ถัดเข้ามาตอนกลางนะครับเป็นรูปลายรูปครุฑยุดนาคนะครับสีม่วง บริเวณตรงนี้นะครับครุฑยุดนาคนะครับ ตรงกลางนะครับด้านบนเลยจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยด้านล่างจะเป็นธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถัดลงมาระบุว่าห้าร้อยบาทถัดลงมาเป็นลายเซ็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับถัดลงมาเป็นลายเซ็นรัฐมนตรี เอ่อโทษทีครับผู้ว่าราชการเอ่อผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ใต้พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับจะเป็นเลขหมวดอักษรเป็นภาษาเป็น เป็นอักษรไทยนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขไทย นะครับโอเคนี่คือ สรุปรวมนะครับธนบัตรด้านหน้านะด้านหน้าของธนบัตร นะครับด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเลยนะนะครับเป็นภาพพระปรางสามยอดนะครับพิมพ์ด้วย เป็นพระปรางสามยอดที่ระบุไว้แล้วนะครับคือพระปรางสามยอดตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นะครับ มุมบนซ้ายมีเลขบอกราคาเป็นเลขไทยสีม่วงนี่สีม่วงอมแดงนะครับใต้ลงมาเป็นลายรูปพญานาคสีแดง เออโทษทีโทษทีมุมซ้ายสุดนะครับมุมบนซ้ายสุดเป็นเลขนะครับใต้ลงมาเป็นพญานาคสีแดงนะครับใต้ลงมาเป็นเลขไทยนะเอ้ยเป็นเลขอาราบิกนะครับเป็นเลขบอกราคาอาราบิกมุมบนขวานะครับเป็นเลข ไทยด้านล่างนะครับจะเป็นตา เอ่อเป็น ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับใต้ลงมาแล้วก็เป็น ลวดลายไทยประดิษฐ์ นะครับ ซึ่งแบงค์แบงค์ห้าร้อยนี้นะครับแบงค์ห้าร้อยนี้เนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าผมยังไม่มีเก็บสะสมเอาไว้นะแต่ก็กำลังตามหาอยู่นะครับ ราคาที่ผมคร่าวๆนะครับราคาของแบงค์นี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ แปดถึงหลักพันขึ้นนะครับแปดร้อยถึงหลักพันขึ้นนะครับราคาค่อนข้างสูงนะเพราะว่าถือว่าเป็นแบบ เป็นธนบัตร เป็นธนบัตรที่ค่อนข้างจะ เป็นธนบัตรแบบสิบเอ็ดนะเพราะนั้นค่อนข้างที่จะหายาก นิดหนึ่งนะครับค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่ง นะ เพราะว่าคอลเลกชันแบบที่สิบเอ็ดเนี่ยผมมี ธนบัตร สิบบาทนะครับยี่สิบบาทและหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขาดห้าบาทกับห้าร้อยบาท นะขาดห้าบาทกับห้าร้อยบาท ครับอืม โอเคถือว่าลายค่อนข้างสวยเลยทีเดียว โอเค ราคานะครับสำหรับราคาอย่างที่ผมประมาณไว้นะครับประมาณแปดร้อยบาทนะครับถึงหลักพันขึ้นไปนะครับ ซึ่งราคานั้นอีก อีกบางส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับเลขนะครับเลขระบุบริเวณธนบัตรเนี่ยอย่างอันนี้เป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับ เลขเก้าเก้าเก้าเนี่ย คือถ้าเจอ ธนบัตรใบนี้จริงนะครับและเลขนี้จริงเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะเพราะว่าราคาเก้าเก้าเก้าเนี่ยเรียงกันอย่างเงี้ยหาได้ยากนะมันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ เพราะนั้น หลายท่านอาจจะเคยเห็นว่าทำไมแบงค์ ของเรานะครับกับแบงค์ที่เขาจัดจำหน่ายเนี่ยที่ราคาสูงเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันทำไมของเราจึงไม่สามารถที่จะอ่าเรียกว่าขายให้กับนักสะสมได้ในราคาสูงขนาดนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากลายเซ็นนะครับลายเซ็น อีกส่วนก็มาจากเลขที่ระบุธนบัตรใบนั้นนะครับเป็นตัวเลขหายากมาก เป็นตัวเลขเรียงกันเลขสวยอะนะครับทำให้ราคานะครับในการสะสมนั้นแพงยิ่งขึ้นนะราคาในการค้นหาแพงยิ่งขึ้นโอเค สำหรับข้อมูลนะครับที่ผมได้พูดคุยและเอามาพูดกันในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งภาพและข้อมูลต่างๆนะครับสไลด์นี้ผมทำขึ้นเองนะเป็นช่องของ NG-Review นะครับ สามารถเข้ามาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ผมจะนำมาเปิดเผยมาเปิดเผยเรื่องราวนะครับและธนบัตรไหนที่ผม เรียกว่าประกาศ รับซื้อนะครับสามารถติดตามได้นะที่ช่อง Channel ผมเพราะผม ถ้าผมซื้อต้องการธนบัตรชนิดไหนผมจะประกาศทันทีนะครับท่านที่มีนะก็สามารถส่งข้อมูลรายละเอียดเข้ามาได้นะครับเพื่อมาปล่อยให้ผมได้นะในราคา ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะคำนวณราคาที่ ผมรับได้ไว้อยู่นะครับ โอเคก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหมุนเวียนเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญต่างๆสามารถติดตามได้ที่ช่อง NG-Review นะครับ